สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้กะ ผมจะพาไปเก็บผักเนาะครับเนาะเก็บผักที่ปลูกไว้ตามหัวตามสวนตามห้าวครับ แล้วก็จะพาไป แกงหน่อไม้ครับผม ฟ้าหมากใหญ่กันเนาะ นี่ครับมาบวบริมรั้ว งามเนาะ กำลังเป็นดอกครับนี่ เป็นดอกเป็นหมากอีก แต่มันหินหนาวแล้วนะ ถือว่า พอปะ
พอแล้ว เอาหมากนี่หรือหมาก
มาอื้อครับนี่มาอื้อเอาไปแกงใส่หน่อไม้เนาะมีเนาะเมนูเด็ด
เอาหมากใหญ่เอาหมากใหญ่นี่แหละ
เดี๋ยวจะพากินแกงหน่อไม้ครับพี่น้องมื้อนี้
อืม
เอาตะไคร้อยู่นี่ นี่ครับตะไคร้สดๆนะครับทุกคนเนาะ โอ้ยปลูกไว้งามไรแล้ว แต่หน้าหนาวนี่ก็จะได้ปลูกอยู่ในห้าวละ เอาไปตู้ครับอันนี้ งามงามไปถึง
เอาอีก มาให้มาพี่
อันนี้ผักแพรวปลูกไว้กันงามงามครับบ่ได้กินจักเถื่อ ใบกะเพรา นี่ครับผักปลูกไว้ในเฮาเนาะหน้าหนาว หน้าหนาวถ้าบ่มีในเฮามันก็จะตายหมดเนาะอันนี้ก็เป็นหมักพริกครับนี่ หมักพริก ตะไคร้ ตะไคร้ผมปลูกไว้กัน ต้องใส่กระถางเนาะถ้าบ่ใส่กระถางมันตายครับ
เอาลูกโดดลูกโดด
อันนี้ผักหอมนี่ผักหอมป้อมปลูกไว้กำลังขึ้นกำลังเป็นเบี้ย
เป็นมาให้เก็บลูกโดด
เดี๋ยวเก็บหมักพริกครับอันนี้ หมักพริกแดงๆก็เก็บไปเบิดแล้วเนาะเหลือแต่หมักเขียวครับ
เป็นลูกโดด
เก็บเข้าแช่ตู้เย็นไว้แช่ช่องฟิต มันจะได้กินแบบกินดนครับหน้าหนาวก็กินได้เนาะ โอ้เขียวๆปลอดสารพิษด้วยครับนะ พอแล้วบ่ อันนี้หมากฮุงครับหมากฮุงมีอยู่2ต้นต้นนี้บอกไม่ดกปานใด
ต้นนี้
นี่กำลังใหญ่ครับนี่ มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 8หมากเนาะที่หมากใหญ่แล้วครับ
หมากยาว
เบิ่งต้นนี้ครับต้นนี้สุดยอดเลยครับโอ้ยมองผู้ใดอยู่มีปลูกไว้กินคือนี่ถือว่าสุดยอดเนาะครับเนาะอยู่ต่างประเทศเนาะ หมากหงแพงแพงเนาะบ้านนี้ครับหมากน้อยๆหมากน้อยๆกับแพงคักนี่ สำนี่กับ ประมาณหน่วยละ 4-5 พันวอนเนี่ยมั้ง 3,000 เนาะประมาณ 3,000 วอน ประมาณ
3 5-6 พัน
50-60 บาทบ้านเฮาเนาะประมาณนี้แหละ นี่ครับ โอ้โห ปลูกไว้ไผอยู่ใกล้กัน ถ้าอยากกระทักมาเด้อครับเนาะ ทักมาก็มาเอาเองเนาะ บอกส่งให้ได้ครับ นี่มาคงงามๆเอาไว้ พักขึ้นใส่กับจากตายไปแล้วครับปลูกไปโดดแล้ว ต่อไปก็เป็นผักโหระพาปลูกไว้ นี่ครับมีทุกอย่างนะครับเนาะ สะระแหน่สะระแหน่นี่มันอยู่ข้างนอก นะครับ หน้าหนาวหน้าร้อนมันอยู่ข้างนอกแต่หน้าหนาวมันก็สิ เกิดอยู่ข้างในครับสะระแหน่ เอา ไปครับมื้อนี้เมนูหยังมื้อนี้เมนูแกงหน่อไม้ใส่
ใส่ตีนไก่
ตีนไก่ใส่
ใส่ผัก
หมักบวบ
หลาย
หมักอึ ครับมื้อนี้
เขาเรียกแกงเปิด
นี่ ผักสดๆนะครับเนาะจากสวน นี่ครับหมักฟัก กระปุกไว้เนาะพี่น้องเนาะหลายหมัก นี่ครับพี่น้องนี่อีกหมักหนึ่งก็อยู่ใน หมักหนึ่งอยู่นี่ครับหมักผัก แบบแกงหน่อไม้สูตรไทยบ้านดอนยานางนะครับเนาะ ขกกับสีแดงเด้อพี่น้องเด้อขกก็ได้ ได้พอสูตรนี้
ตักมาใส่ก่อน
สูตรที่อื่นเขาเฮ็ดแบบต้มน้ำมันเดือดซะก่อนเนาะใส่สูตรบ้านดอนยานางนะครับเนี่ย
แกงปลากระดี
ปลาแดก ปลากระเดือดครับ
ปลากระดี
ใส่ลายแซ่บหลาย
โอ้พ่อ
นี่ครับเครื่องปรุงมื้อนี้ก็ มีผัก นี่อย่างตีนไก่ ผักบวบมะอึ แล้วก็อันนี้เป็นเส้นหน่อไม้ครับ เป็นหน่อไม้แช่แข็งเนาะ หน่อไม้หนึ่งแช่แข็งไว้ครับ นี่ครับเห็ดสดๆเห็ดอย่างผมกับหัวจักเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดหัวจักก็
อุ้ย เฮ็ดนางฟ้าบ้านเฮาเอิ้น
คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อ
เฮ็ดนางฟ้านางลม
ผักอีตู่ใส่หลายๆจักหน่อยนะครับเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายหอมหลาย โอ้ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆครับพี่น้อง มาเด้อ กินนำกันเด้อ ใส่ตีนไก่พร้อม โอ้ สดๆฮ้อนๆเลยนะ นี่แหละ มาครับพี่น้อง แกงหน่อไม้นำกันครับ ใส่ตีนไก่ นี่ครับ โอ้ เป็นตาแซ่บไปเลยนี่ แซ่บครับ แซ่บหลาย ชูรสหน่วยใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับนะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ สวัสดีครับ